ข้อห้าร้อยสี่สิบ อัฏฐมูลปริยายสูตรและอรรถกถาอิติวุตกะว่าบทว่าอรหังความว่าผู้มีกิเลสห่างไกลคือเป็นผู้มีกิเลสในที่ไกลอธิบายว่าเป็นผู้ละกิเลสได้แล้วพึงทราบวินิจฉัยในคำว่าขีณาสโว อาสวะสี่ของภิกษุผู้อรหันต์สิ้นแล้วคืออันท่านละได้แล้วถอนขึ้นแล้วสงบแล้วไม่ควรเกิดขึ้นคืออันท่านเผาแล้วด้วยไฟคือญาณด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าขีณาสพ พึงทราบวิเคราะห์ในบทว่าวุสิตวา ภิกษุใดอยู่แล้วคืออยู่จบแล้วทั้งในการอยู่ร่วมด้วยครู ทั้งในอริยมรรคทั้งในธรรมเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าสิบเหตุนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าวุสิตวาวงเล็บอยู่จบแล้วภิกษุใดมีพรหมจรรย์อันอยู่แล้วคืออยู่จบแล้ว ได้มีธรรมเครื่องอยู่อันอยู่แล้วคือมีจรณะอันประพฤติแล้วเหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่าวุสิตวาวงเล็บผู้มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วพึงทราบวินิจฉัยในบทว่ากตกรณีโยพระเสขะเจ็ดจำพวกจนชั้นปุถุชนผู้มีธรรมอันงามชื่อว่าย่อมกระทำกิจที่ควรทำด้วยมรรคสีกิจที่ควรทำทั้งหมดอันพระขีณาสพทำแล้วคือให้สิ้นสุดแล้วกิจที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อบรรลุความสิ้นทุกข์ย่อมไม่มีเหตุนั้นพระขีณาสพนั้นจึงชื่อว่ามีกรณียะอันทำแล้วพึงทราบวินิจฉัยในบทว่าโอหิตภาโรภาระสามคือขันธภาระกิเลสภาระอภิสังขารภาระภาระสามเหล่านี้อันพระขีณาสพนั้นปลงลงคือยกลงวางลงได้แก่ให้ตกไปแล้วด้วยเหตุนั้นพระขีณาสพนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่าผู้มีภาระปลงลงแล้วบทว่าอนุปัตตะสทัตโถคือผู้ตามบรรลุประโยชน์ของตนแล้วท่านอธิบายไว้ว่าซึ่งประโยชน์ของตนศัพท์ว่าสัทธัตถังนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำอาเทศกาอักษรให้เป็นทะอักษรอันหนึ่งพระอรหันต์บัณฑิตพึงทราบว่าประโยชน์ของตนด้วยว่าพระอรหันต์นั้นเรียกว่าประโยชน์ของตนเพราะเป็นประโยชน์ของตนด้วยอาจว่าเนื่องในตนด้วยอาจว่าไม่ละตน และด้วยอาจว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของตนพึงทราบวินิจฉัยในบทว่าปริขีณภวะสังโยชโนสังโยชน์สิบได้แก่สังโยชน์คือกามราคะสังโยชน์คือปฏิฆะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปตปรามาสภวราคะอิสสามัจฉริยะและอวิชชา เพราะว่าสังโยชน์เหล่านี้ย่อมประกอบคือผูกเหล่าสัตว์ไว้ในภพทั้งหลายอีกในหนึ่งย่อมประกอบภพไว้ด้วยภพด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่าภวสังโยชน์ภวสังโยชน์เหล่านี้ของพระอรหันต์สิ้นรอบแล้วคืออันท่านละได้แล้วได้แก่อันท่านเผาแล้วด้วยไฟคือญาณด้วยเหตุนั้นภิกษุผู้อรหันต์นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่าผู้มีกิเลสเครื่องประกอบไว้ในภพสิ้นรอบแล้วบทว่าสัมมทัญญาได้แก่เพราะรู้โดยชอบ ถามว่าคำนี้ตรัสอธิบายไว้อย่างไร ตรัสอธิบายไว้ว่า เพราะรู้คือทราบได้แก่พิจารณาคือตรวจตราซึ่งอรรถแห่งขันธ์ว่าเป็นขันธ์ อรรถแห่งพวกอายตนะว่าเป็นอายตนะ อรรถแห่งธาตุทั้งหลายว่าเป็นธาตุ อรรถแห่งทุกข์ว่าเป็นเหตุบีบคั้น อรรถแห่งสมุทัยว่าเป็นแดนเกิด วงเล็บแห่งทุกข์ อรรถแห่งนิโรธว่าเป็นธรรมสงบ อรรถแห่งมรรคว่าเป็นเครื่องเห็น หรือซึ่งความแตกต่างเป็นต้นอย่างนี้ว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงดังนี้ คือเพราะทำให้แจ่มแจ้งได้แก่ เพราะทำให้ปรากฏโดยชอบคือตามเป็นจริง พึงทราบวินิจฉัยในบทว่าวิมุตโต วิมุตติสองอย่าง คือความน้อมไปแห่งจิตหนึ่ง นิพพานหนึ่ง จริงอยู่พระอรหันต์ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว แม้ด้วยความหลุดพ้นแห่งจิต เพราะความเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วแม้ในนิพพาน เพราะเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน และเพราะเหตุนั้นภิกษุผู้อรหันต์จึงชื่อว่าผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ